สวัสดีครับทุกคนวันนี้ มาเล่กันเราผมไปเดี๋ยวไหน บอกก็ได้ วันนี้ผมจะพาไปเที่ยวที่อ่าวยนอ่าวมะขามหรือเขาเรียกว่าปันว่าจังหวัดภูเก็ตกับ เป็นสถานที่ที่สวย อันดับหนึ่ง เรืออันดับต้นๆนี้แหละ
Amazing!
เป็นวิวธรรมชาติสวยมากทะเล มีโรงแรม ขึ้นมากมายเลยเดี๋ยวผมพาไปเลยว่า ถึงได้มั่งตีด้วยตีหน้าเดียวนี่คนมาภูเก็ตเร่งว่ามาแล้วคือต้องมาเที่ยวที่นี่ก่อนครับตามตีด้วยพี่ นี่รู้เองกันดีบอยเดี๋ยวผมพาไปเลย นี่นี่เลยโอมนี่เลยตัวตีรู้เองเดี๋ยวเล่ไปเราไปเล่กันปั๊บ เส้นทางที่เราไปเที่ยว
เธอแกล้งทำมารั ก หรือเธอเข้าปิดไป ให้ฉันเสียใจ ในวันนี
ชิวๆวันเย็นๆนี่บรรยากาศดีนะ
้ ไม่อยากจะไปเธอบอกมา
ถนนเส้นนาวยนก็คาด บรรยากาศด
อย่าปล่อยมันอยู่อย่างนี้
ี น่าไปว่า
ฉันไม่ดี
นั่งดำดื่มสุรา
ฉันหมด ความหมา
กับมิตรสหายเพื่อนเหยไอ้เกลือฉันนั่นแหละ
ย เธอบอกรักฉันวัน
เป็นโกลนไปแล้วเม็ดนี่เตือนว่า
นั้น ตอนตัวฉันนั้นมีค่า
ไป
เธอปรารถนา
บึนเราไปเล่นกันแล้ว
ความรักเรา
เรามาถึงแล้วตีแรกนู่นเป็นจุดชมวิวกันมันเป็นจุดชมวิวกันอย่างนี้
จะอยากจะถามเธอสักคำ
ไปเล่โกนอยู่บางต้นแต่ว่าอย่าจะเดินเล่า
บอกกับฉันนะคน
รถโจรหน่อยดีนี่แหละนะ
ที่เธอทำอย่างนี้ได้อย่างไร เธอ
ถึงนี่เอายนนู่นเลย
ทำได้ไง ทิ้งกันไป ในวันนี้
สุด
ความรักทรงจำ
ด้วยแกน้อยนู่นเลยเรือลุยแม่นะ
หมดความหมา ยอยู่กับฉัน มาทั้งนานแล้วเรื่องหวานๆเธอลืมได้ไง อยากจะถาม
จุดตรงนี้สวยไหมป้าเดียวแล้วที่นั่งลุยก็มากันมั่งนะ ไปถึงเงินกันแล้วยาวแล้ว
ท้ายเธอตอบมา
เรามาเดินเล่นกันก่อนไป
ลืมมันสักที ลืมวันที่ เราเคยรักกัน ตัวฉันไม่มีค่า เธอปรารถนาสิ่งที่ดี เธอบอกให้ลืมมันสักทีลืมรักเรา เธอทำได้หรือทำได้ไงทิ้งกันไป
สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันมั่งนะกดติดตามไปมั่งเดี๋ยวได้กันเราว่าคลิปหน้าผมพาไปเที่ยวที่ไหนฝากไว้ด้วยนะครับพี่น้อง
แล้วเรื่องหวานๆจะลืมได้ไง